สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมคงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ถ้าอยากรู้เป็นเรื่องราวของคุณไหมนะคะ อยากให้เจาะจงจริงๆแนะนำดูดวงส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ หรือคลิกลิงก์นะคะ คิว อาร์ Code ที่มีให้ใต้คลิปไปได้เลยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นการดูแบบภาพรวม คงไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เรื่องราวนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนานะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนา Milk and Honey นะคะ จะเป็นช่วงเวลา เป็นห้วงเวลาที่ชาวราศีมังกรคุณจะรู้สึกมีความสุขนะคะ ห้อมล้อมไปด้วยคนที่คุณรัก แล้วก็คนที่เขารักคุณนะคะ Time to heal ไพ่บอกว่าถ้าตอนนี้คุณโสดอยู่แล้วคุณเสียใจ อ่า เป็นการดี เป็นเรื่องดีนะคะ ถ้าคุณจะใช้เวลาไปกับครอบครัวไปกับคนที่คุณรักนะคะ เพื่อให้เขาเองได้ฮีลหัวใจ คนเหล่านั้นฮีลหัวใจคุณเอง บางคนคุณอาจจะยังอยู่ในช่วงของการอกหักอยู่นะคะ แต่ว่าแม้ว่าดูในครึ่งเดือนหลังเนี้ย พลังงาน energy คุณจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จะดูมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนโสด อ่า ที่มีความสุขดี เมย์มองว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนมากขึ้นนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ที่มามอบความสุขให้กับคุณก็ได้ ถ้าคุณมีคู่หรือมีคนคุย เมย์มองว่าถ้าในอดีตที่ผ่านมามันทะเลาะ ทะเลาะกันบ่อยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ย จะสถานการณ์จะดีขึ้นเนาะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันที่พลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรคะ Eight of Swords นะคะ แปดดาบ Knight of Pentacles Knight of Wands Five of Swords Five of Pentacles ชาวราศีมังกรบางคนคุณเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ คุณยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครทั้งนั้นนะตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคนคุยหรือมีคู่ มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณผิดหวังนะคะ หรือเสีย เสียใจเกิดขึ้นในอดีตนะคะ เหมือน energy พลังงานของคุณยัง ยังยึดติดอยู่กับตรงนั้นอยู่ มันเหมือนเป็น energy ที่เมย์รู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากคาดหวังอะไรกับความรักเลย ไม่ได้อยากคาดหวังอะไรกับมันเลย มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ถ้ามีแล้วรู้สึกเหมือนไม่มี ไม่มีก็ได้นะคะ นี่คือความเป็น เป็น energy ที่เมย์ได้จากคุณนะ อ่ะ มาดูกันต่อว่ายังไงต่อคะ เรื่องราวจะเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดีขึ้นไหม การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็น energy ของคุณนะ ข้างบน แต่ข้างล่างเมย์จะมองดูว่าเรื่องราวนี้จะดีขึ้นไหมในในความรักความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องของความรักนะคะ เมย์มองว่าบางคู่อาจจะห่างกันนะคะ บางคนอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้ แต่ในครึ่งเดือนหลังนี้จะมีสถานการณ์ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น บางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับชัยชนะที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณเพิ่งเลิกกับใครมาช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ จะมีคนประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ เข้ามาขายขนมจีบคุณ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินเหมือนกันกับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟก็ได้ เดี๋ยวเมย์ขอขยับไพ่นิดนึงนะ ว่าอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าดูจากไพ่แล้วอ่ะ ในครึ่งเดือนหลังนี้สถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะห่างกันไป หายกันไป แต่ว่าห่างกันได้แป๊บเดียวค่ะ บางคนอาจจะไม่คุยกัน เพราะว่าทะเลาะกันมีปัญหากัน แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะก็จะกลับมานะคะ จะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย ได้เปลี่ยนแปลงพลังงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ โอเค ต่อไปมาดู energy แล้วก็พลังงานของเขานะคะ อาจจะไม่ได้เจาะจงมากสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะเพราะว่าคนโสดคุณอาจจะไม่ค่อยมีประเด็นกับใครมากมายเนาะ อ่ะ มาดู energy หรือพลังงานเขาคนนั้นนะคะ ของชาวราศีมังกรว่าเขาคนนั้นพลังงานตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณนะ Eight of Wands อย่างที่เมย์บอกไปเมื่อกี้ว่าจะมีการติดต่อมา จะมีการกลับมา The Strength ขึ้นมาชาวราศีสิงห์นะคะ The Lover ชาวราศีเมถุน Seven of Cups Eight of Eight of Wands เอ้ย Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ Eight of Pentacles ไม่ใช่ Eight <laughs> เมย์มองว่าเขาคนนี้อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงนะคะ เหมือนเขากำลังคิดกำลังหาทางว่าเข้าหาคุณยังไงดี ถ้าจะคุยจะคุยยังไง จะติดต่อจะติดต่อยังไง ทำให้คุณคุยกับเขา ทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันได้ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ทางช่องผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ หรืออาจจะโทรมาเลยก็ได้ หรือส่งข้อความ Messenger ที่เป็น เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่าคนคนนี้ยังยังรู้สึกดีนะคะ ยังรักคุณอยู่ ยังมี connection ที่ อ่า ที่มี passion กับคุณอยู่ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนนะคะ ที่ไม่บอกไปสิงห์ก็ขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนานะคะ แต่ว่าต่างกันมาก แต่ว่าขาดกันไม่ได้ ต่างกันแต่เข้ากันได้ดีนะคะ มันรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขา อ่า ดึงดูดกันและกันนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาเพื่อมอบสิ่งดีๆสิ่งที่มันมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้น บางคนเขาอาจจะขอคุณเป็นแฟน ถ้าบางคนคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แล้วมีปัญหา เขาจะขอคุณมั่นหมายหรือแต่งงานนะคะ โอเค ต่อไป ว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์คะ Eight of Swords เหมือนเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงนะ Page of Page of Swords ขึ้นมาบางคนคุณอาจจะรู้ว่าเขาเองยังสืบยังส่องคุณอยู่ Star เขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ไพ่ค่อนข้างจะเชื่อมกันนะ เขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เขาอยากจะให้แผลใจของคุณน่ะดีขึ้นนะคะ Seven of Wands กับขยาย <laughs> เป็นเจ็ดถ้วย ถ้าช่วงนี้เขาเงียบไปไม่ต้องสงสัย เขาเงียบไปเพื่อไปหาหนทางนะคะ เพื่อไปค้นหาคำตอบให้กับตัวเขาเอง แล้วมีโอกาสที่สุดท้ายแล้ว อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนนะคะ อาทิตย์ปลายปลายเดือนมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นคือคุณ สิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง และมันมีความสุข เขาอยากจะเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ไพ่ Seven of Wands ตัวเขาเองยังรู้สึกว่ามันยังมีอุปสรรคเข้ามา บางคนคุณอาจจะบล็อกเขาแล้วหรือไม่คุยกับเขาแล้ว หรือเขารู้สึกว่าคุณเองจะปฏิเสธเขาก็ได้ เขารู้ว่าเขาจะต้องสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ เขารู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไร นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นของชาวราศีมังกรอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีมังกร อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรคะ It is my fault. I am longing to you. เขารู้ว่าเป็นความผิดของเขา You're too good to be true. I can't be with you. อีกหนึ่งใบค่ะ Leave me. โอเค บางคนเขาอาจจะบอกคุณเองว่าให้คุณทิ้งเขาไปซะ ไปอยู่ที่อื่นซะ ไปอยู่กับคนอื่นซะ แต่มันเหมือนเขากำลังเสียใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคำพูดที่เขาได้พูดไปในอดีต เขารู้ว่าคุณเองเป็นคนที่เขาไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนแบบคุณอยู่ในโลกนี้ คุณเป็นคนที่ดีเกินกว่าจะเป็นความเป็นจริงได้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดไป สิ่งที่เขาทำไปมันผิด เขารู้ว่าการที่ผลักคุณออกทำให้คุณเสียใจ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัง แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วง อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนนะคะ อาจจะเป็นวีคหลังนะคะ ของ ของเดือน มีโอกาสที่คนคนนี้จะติดต่อเข้ามาหาคุณนะ ชาวราศีมังกร อ่ะ โอเค ต่อไปไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องของความรักให้ชาวราศีมังกร ใช้สำรับ The Wild Offering Oracle นะคะ จะเป็น อ่า ข้างหลังจะเป็นพระพิฆเนศเนาะ ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้สำรับนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เมย์ก็รู้สึกว่า เออ อยากหยิบมาใช้ ก็เลยแบบหยิบมาดีกว่า เผื่ออาจจะมีอะไรที่เป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีมังกร แล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> ที่เมย์อยู่อะค่ะ คือมันติดกับถนนเนาะ อาจจะได้แบบมีเสียงรบกวนเป็นเสียงรถ อันนี้ขออภัยด้วยนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีมังกรนะคะ ในเรื่องของความรัก Enjoyment, striving and pushing make life into endless hard work. The more you inviting love to take over, the the more enjoyment comes. Allow me to enjoy this life, dear Lord. นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณ enjoy กับช่วงเวลานี้อย่าไปคิดเยอะเกินไปนะคะ ปล่อยให้ความรักมันเกิดขึ้น ปล่อยให้มัน โฟลว์ไปแบบธรรมชาตินะคะ ปล่อย ถ้าเขาใช่ยังไงก็ใช่นะคะ enjoy กับการอยู่คนเดียว enjoy กับสิ่งที่มีอยู่ enjoy กับชีวิตนะคะ อย่าไปโฟกัสในเรื่องของพลังงานลบๆ ให้โฟกัสแต่สิ่งดีๆ แต่ด้านดีๆเนาะ โฟกัสแต่ความรักที่เรามีให้กันก็พอนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ถ้าอยากดูดวงส่วนตัว รบกวนเนี่ย ไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิป หรือว่าคลิกลิงก์นะคะ ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อน ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบายค่ะ